ไม่สั้นเสมอหู อย่าเรียกหนูว่าดา
แค่ความสามารถอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอหรอก มันต้องมีอย่างอื่นด้วย
ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลย
คิดค่าบริการเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
ในออฟฟิศเขาคิดอะไรต่ำๆกันแบบนี้กันแล้วหรอ
คิดว่าตัวเองสูงส่งมาจากไหนฮะถึงกล้ามาตบหน้าฉันเนี่ย
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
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 ครับ
อ๋อ ดา โปรเจกต์ในวันนี้ผมอยากให้คุณเข้าร่วมประชุมด้วยนะ
ได้ค่ะ ดาเตรียมข้อมูลไว้ครบแล้วนะคะ
โอ๊ย ใส่สั้นเกินไปหรือเปล่า อีกหน่อยนะ นางคงใส่กระโปรงสั้น จนเห็น ไม่สั้นเสมอหู อย่าเรียกหนูว่าดา
ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะ แค่ความสามารถอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอหรอก มันต้องมีอย่างอื่นด้วย
ฉันก็คงว่างั้นแหละ สั้นไปนะจ๊ะหนู
หลิว ต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆ
ใช่ เข้าไปหาบอสเทียนะ ก็เข้าไปตั้งนานสองนาน มันต้องมีอะไรไอ้ที่แกว่าชัวร์เลย
เฮ้ยหลิว แกดูนั่นดิ
เฮ้ย แก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันว่าพวกแกสองคนน่ะนั่งทำงานต่อดีกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลย
แล้วทำไมอ่ะ ก็เพื่อนแกไม่ใช่หรอ ที่ทำตัวแบบเนี้ย
ไปกันเถอะ อย่าไปสนใจไปเลย ไป
คราวเนี้ย ดูสิว่าจะปฏิเสธกันยังไง
ใช่ หลักฐานขนาดนี้น่าเกลียดว่ะ
น่าเกลียดกลางวันแสกๆหน้าไม่อาย
ใช่ ดู ยังไม่เลิกทำอีก
ไม่ทราบว่า คิดค่าบริการเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ แค่เนี้ย พอไหม อ๋อ มันคงมากไปสินะ งั้น แค่เนี้ยพอไหมจ๊ะ
นี่เธอคิดว่าฉันมาขายตัวหรือไง
โอ๊ย แหมอย่ามาทำเป็นแอ๊บแบ๊วหน่อยเลยนะคนทั้งออฟฟิศเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วว่าแกขายตัว
อ๋อเดี๋ยวนี้เนี่ยในออฟฟิศเขาคิดอะไรต่ำๆกันแบบนี้กันแล้วเหรอ เรียนจบก็สูงนะแต่คิดได้แค่นี้ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันมาทำงานไม่ได้มาทำเรื่องอย่างว่า
นี่พวกเธอเห็นหรือยัง ถ้าเขาคิดสั้นขึ้นมา แล้วพวกเธอจะทำยังไง
วีเพื่อนรักเป็นไรหรือเปล่าวะ อย่ามายุ่ง ก็เจ็บมาดิถามได้ คิดว่าตัวเองสูงส่งมาจากไหนฮะถึงกล้ามาตบหน้าฉันเนี่ย <laughs>
โอ้ยมันดีร้อนร้อนว่ะ
หลิว นี่แกมาดูอะไรนี่สิ
ไหนดูสิ โอ้ยวิ นี่แกได้มาใหม่แล้วเหรอ แกเนี่ยมันเร็วจริงๆเลย โอ๊ยแต่ก็อย่างว่าแล้วเนาะคนเราอะชอบความสะดวกสบาย แต่ฉันดูดูไปแล้วเนี่ยรับไม่ได้จริงๆว่ะวิ
ปล่อยให้เป็นแบบนี้คงไม่ดีแน่ และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับคนอื่น
คอยดูนะ ฉันจะเอาคลิปนี้เนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียล ดูสิ ว่าคนจะเข้ามาดูกี่คน
น่าสนใจ
เรียกเรามาทำไมกันปล่อยให้รอตั้งนานสองนาน
ใช่
เสียเวลาจริง
นั่งจนลากจะงอกอยู่แล้ว
สวัสดีพวกคุณสองคนด้วยนะครับ ที่ผมเรียกพวกคุณสองคนมาหลังเลิกงาน ก็เพราะว่าผมอยากแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในบริษัท
บอสคะปัญหาที่เกิดขึ้น มันไม่เห็นจะเกี่ยวกับเราสองคนเลยนี่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับ คุณวิครับ ผมขอคุยอะไรกับคุณหน่อย ขอเชิญคุณมายืนตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
นี่ครับ เพราะคุณสองคนเห็นอะไรที่อยู่ในแก้วใบนี้ไหม
ก็ไม่มีนี่คะ
ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าในแก้วน้ำใบนี้มีทั้งความสันติ ความอดทน ศักดิ์ศรี และความเห็นใจ คุณหลิวครับผมขอถามอะไรหน่อยครับ การเคารพศักดิ์ศรีของคนอื่นหมายถึงอะไรครับ
หลิวก็ไม่รู้คำตอบที่แท้จริงหรอกนะคะ แต่เท่าที่ฉันคิดคือว่าการเคารพคือทุกคนน่ะควรได้รับ ส่วนศักดิ์ศรีคือทุกคนควรมีค่ะ
โอเคครับคุณวิครับวางแก้วลงได้เลยนะครับแล้วผมจะอธิบายให้พวกคุณสองคนฟังอย่างง่ายๆ
ให้ฉันวางไว้ตรงไหนคะ
วางลงเลยครับ คุณหลิวครับ แก้วที่แตกลงตรงหน้าคุณเนี่ยคุณจะทำยังไง
เรียกแม่บ้านมาเก็บค่ะ
ทั้งๆที่มันแตกอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยนะคุณยังจะเรียกแม่บ้านอีก ผมอยากให้พวกคุณสองคนมีความร่วมมือและสามัคคีกันนะครับ
งั้นดิฉันเก็บก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วแก้วที่มันแตกลงไปเนี่ยพวกคุณสองคน คิดว่ามันจะใส่น้ำได้เหมือนเดิมไหมครับ
ไม่มีทางอะค่ะ
บอสคะไม่น่าถามนะคะแตกซะขนาดเนี้ยตีลังกาใส่ก็คงไม่ได้หรอกค่ะ
ก็ใช่ครับ ก็เหมือนจิตใจของคนอื่น ที่โดนเหยียบย่ำมันไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรอก
บอสคะ เรื่องที่บอสพูดมา มันไม่เห็นเกี่ยวกับ งานที่เราคุยกันเลยนะคะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลยค่ะ
ฮะ สิทธิพิเศษสินะ เข้างานสายตลอด
ที่คุณดาเขามาสายเพราะว่าเขาไปแจ้งความเรื่องที่คุณเวียแอบถ่ายคลิปของผม แล้วก็ทำให้ผมเสียชื่อเสียง ผมกับคุณดาแค่ร่วมงานกัน โชคดีนะที่ในห้องทำงานของผมมีกล้องวงจรปิด ต่อจากเนี้ยพวกคุณสองคนก็จะได้รู้แล้วว่าสิ่งที่พวกคุณคิดกับความเป็นจริงอะมันเป็นยังไง นี่ครับ ไอ้โปรเจกต์ที่พี่บอกอะ เสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่ามันมี
อันนี้
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เอาล่ะครับ มีใครสงสัยหรือมีคำถามอะไรอีกไหม ผมจะถามพวกคุณหน่อยถ้าพวกคุณสองคนน่ะโดนแบบนี้บ้างล่ะ จะรู้สึกยังไง ดาเขาเป็นเลขาของผมและเขาก็เก่งมาก และอีกอย่าง เขาก็เป็นน้องสาวแท้ๆของผมด้วย ผมไม่คิดเลยนะครับว่าพวกคุณสองคนจะมีความคิดแบบเนี้ย
ดา ฉันขอโทษนะ
รู้ไหมวิ สิ่งที่เธอพูดเนี่ย มันสื่อถึงทัศนคติที่ดูแย่ และจิตใจที่ต่ำ เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน เธอควรเข้าใจแล้วให้เกียรติฉันมากกว่านี้นะ
ผมอยากให้พวกคุณสองคนขอโทษดาเขาด้วยครับ
ดา ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันสัญญาว่าต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก
ดา ฉันขอโทษนะ คือจริงๆแล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยกันก็ต้องปกป้องกันเอง แต่ฉันสองคนกลับไม่ทำ ขอโทษอีกครั้งนะ ที่ทำอะไรโดยไม่ได้คิดนะ
ดีมาก และพวกคุณสองคนอย่าคิดว่าเรื่องเนี้ยจะจบง่ายๆนะครับ คนผิดย่อมได้รับโทษ ผมจะหักเงินเดือนของพวกคุณสองคนและโอนให้ดาเพื่อเป็นค่าทำขวัญ หวังว่าเรื่องเนี้ยจะเป็นบทเรียนให้พวกคุณสองคน และพวกคุณสองคนจะไม่ทำอีก
ค่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ